สวัสดีค่ะทุกคน พิงค์จากเพจ mommy insure คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ของเราแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพิงค์มี 5 สัญญาณเตือนที่บอกให้รู้ว่าลูกเราเนี่ยอาจจะเป็นโรคหนุ่มสาวก่อนวัย โรคหนุ่มสาวก่อนวัย ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ จริงๆโรคนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็มีคนเป็นโรคนี้มาแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดกล่าวถึงกันในทางการแพทย์ โรคหนุ่มสาวก่อนวัยเนี่ยเป็นยังไง คือโรคนี้มันเกิดภาวะที่เด็กๆเนี่ยโตเร็วกว่าปกติค่ะ ซึ่งมักจะเกิดในเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กผู้ชาย 8-20 เท่าเลย 5 สัญญาณเตือนนั้นข้อที่ 1 ค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีเต้านมขึ้น น้องอาจจะบ่นว่าคุณแม่หนูรู้สึกเจ็บจังเลย โดนเต้านมเนี่ย จะเหมือนมีตุ่มขึ้น แล้วก็น้องก็จะเจ็บไม่อยากให้จับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สัญญาณเตือนที่2ก็จะมีหน้ามันสิวขึ้น ประมาณนี้นะคะ สัญญาณเตือนข้อที่3ก็คือว่าอาจจะมีกลิ่นตัว ถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยก็อาจจะมีส่วนในข้อนี้มากหน่อย กลิ่นตัวนี้จะมาก่อนเลยนะคะ ข้อที่4ก็คือว่าส่วนสูงสังเกตได้เลย ส่วนสูงของน้องเนี่ยจะสูงขึ้นผิดปกติ เช่นปกติเนี่ยเวลา สมมุติถ้าเป็นเด็กอนุบาลนะคะ เข้าแถวอยู่หน้าเสาธงเนี่ยเขาอาจจะเรียงลำดับกันอยู่ในระดับนี้นะ สูงระดับประมาณนึง อยู่ๆเนี่ยพอขึ้นอนุบาล2อนุบาล3น้องโดดเลยความสูงโดดขึ้นไป ต่างจากเพื่อนแบบผิดปกติ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสังเกตด้วย และสัญญาณข้อที่5ก็คือถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอาจจะเป็นตกขาวนะคะ แล้วก็อาจจะมีประจำเดือนเลย ถ้าในเด็กผู้ชายเนี่ยจะมีเสียงแตกนะคะ แล้วก็จะมีลูกอัณฑะที่ใหญ่ขึ้น ตรงนี้เนี่ยโรคสาวก่อนวัยเนี่ยเป็นโรคที่ยังไม่มีสาเหตุแน่ชัดนะคะ ว่าเกิดจากอะไร แต่หลักๆแล้วส่วนใหญ่มาจากพันธุกรรมและสภาพแวดล้อม อย่างสภาพแวดล้อมก็คือ เช่น ถ้าหากว่าลูกเราเนี่ยทานอาหารแบบสมบูรณ์ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย คุณแม่หลายๆท่านก็มักจะอยากให้ลูกทานเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทานของทอดของมันมากเนี่ย เด็กมีภาวะความอ้วน ซึ่งมีผลกับฮอร์โมน อาจจะทำให้เกิดฮอร์โมนผิดปกติได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ต้องดูแลสังเกตให้ดี เพราะว่าหากว่าลูกเนี่ย เกิดภาวะเป็นโรคหนุ่มสาวก่อนวัย ตั้งแต่อายุ 8-9 ขวบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในผู้หญิงเนี่ยร่างกายเขาก็จะเป็นสาว คือดูแล้วเป็นสาวกว่าเพื่อนๆนะคะ ตัวสูงกว่าเพื่อนๆ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายทำให้เกิดการล่อลวงได้ง่าย เพราะสภาพจิตใจเขาก็คือยังเป็นเด็ก ในส่วนของ สภาวะสังคม เช่นเด็กอาจจะรู้สึกว่าเราแปลกแยกกว่าเพื่อน ไม่เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะโดนล้อเลียน หรือว่าสุดท้ายเนี่ย เด็กอาจจะแยกตัว ถ้าหากว่าลูกๆของคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยมีสภาวะ มี5สัญญาณเตือนเช่นนี้เนี่ยอยากจะให้สังเกตลูกให้ดีนะคะ เราสามารถไปตรวจโปรแกรมตรวจฮอร์โมน ซึ่งตรวจหาภาวะเป็นหนุ่มสาวก่อนวัยได้ตามโรงพยาบาลทั่วไป นะคะ ในส่วนนี้ก็วันนี้คลิปนี้จบสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะมาคุยเรื่องในรายละเอียดเรื่องนี้กันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ